ก่อนที่จะเริ่มประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติอย่างเป็นทางการหลังจากที่ได้ตัวแทนครบแล้วนะคะ สมาชิกสปชหลายคนต่างก็มีวิสัยทัศน์ที่เตรียมจะนำมาหารือ โดยเห็นว่าปัญหาการเลือกตัวแทนประชาชนในขณะนี้ต้องได้รับการแก้
ขึ้นของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ถือเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาวางแนวทางการแก้ปัญหาของประเทศทั้ง สิบเอ็ด ด้านโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนรอการยกเครื่องครั้งใหม่เนื่องจากสปช.มีทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คนที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการสรรหาล้วนเป็นผู้มีประสบการณ์และมีความรู้เฉพาะด้านรวมทั้งมีเจตนาที่ดีต่อบ้านเมืองนายศักดาศรีวิริยะไพบูลย์สมาชิกสปช.เห็นว่าแนวทางการแก้ปัญหาเร่งด่วนในประเทศครั้งนี้คือต้องปรับปรุงระบบบริหารประเทศใหม่ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่กระบวนการเลือกตั้งที่ต้องเพิ่มให้มีประสิทธิภาพคัดกรองคนดีเข้ามาบริหารประเทศเพราะเชื่อว่าหากได้ผู้ปกครองบ้านเมืองที่มีความสุจริตและมีธรรมาภิบาลก็เชื่อว่าจะทำให้ประเทศเกิดความสงบสุข
สำหรับผมเลยเนี่ยเรื่องแรกเลยการเข้าสู่อำนาจ นะครับทำอย่างไรให้คนดีๆมีโอกาสเข้าสู่อำนาจ นะครับถ้าเราปรับแก้ในเรื่องของการเข้าสู่อำนาจ โดยที่ ให้คนดีถ้ามีโอกาสเข้ามาได้เนี่ยผมว่า สิ่งอื่นเนี่ยมันจะดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเรามีเวลาปีเดียวปีเดียวเราเข้าสู่โหมดอะไรเข้าสู่โหมดเลือกตั้งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าปีเดียวเข้าสู่โหมดเลือกตั้งคุณไปแก้เรื่องอื่นๆเรื่องอื่นๆไม่รู้อะแต่ว่าเรื่องของคนที่เข้าสู่อำนาจยังเป็นอย่างเดิมเนี่ย ถามว่ามันจะแก้ปัญหาได้หรือ
ขณะที่พลโทนาวินดำริการสมาชิกสปช.อีกคนหนึ่งระบุว่าอยากเห็นประเทศไทยเป็นเมืองที่ปราศจากคอร์รัปชันเพราะถือว่าเป็นมะเร็งร้ายที่เกาะกินประเทศไทยมาอย่างยาวนานจนทำให้การพัฒนาประเทศชาติมีความล้าหลังกว่านานาอารยประเทศ
อย่างที่ทราบกันทั่วไปก็เรื่องการปลองดองเรื่องการสร้างเสถียรภาพเรื่องการสร้าง ความมั่นใจให้กับประชาชนว่าประเทศจะเดินหน้าได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายเรื่องโดยเฉพาะมะเร็งแห่งชาติที่เราเรียกว่าคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการ แต่สิ่งที่ผมเข้ามาแล้วผมคิดว่ามันสำคัญเนี่ยนะครับก็คือการมององค์รวมและภาพรวม ของการปฏิรูปการปฏิรูปไม่ใช่สิบเอ็ดด้านไปสิบเอ็ดทาง มันก็จะต้องไปในทางที่สอดคล้องกัน
ทั้งหมดนี้จึงเป็นความท้าทายของสภาปฏิรูปแห่งชาติในการทำหน้าที่ต่อจากนี้เพราะปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศล้วนเป็นปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรมรอวันปะทุออกมาแต่ด้วยเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเพียงหนึ่งปีจึงทำให้สภาปฏิรูปแห่งชาติต้องเร่งขับเคลื่อนการทำหน้าที่เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศอย่างเป็นรูปธรรมณัฐวุฒิ กล่ำเจริญรายงาน